สวัสดีค่ะ ช่อง pao hk ค่ะ วันนี้มีอะไรมานำเสนอคลิปดีๆ ติดตามรับฟังรับชมเลยค่ะ
ดำที่ทุกคนไม่ควรพลาดค่ะ งาดำค่ะเป็นพืชที่มีประโยชน์อย่างมากต่อสุขภาพนะคะ สามารถรับประทานเป็นประจำอย่างต่อเนื่องได้ค่ะ ช่วยให้สุขภาพแข็งแรงนะคะ ภายในงาดำนะคะ จะเต็มไปด้วยวิตามินและธาตุมากมายค่ะ เช่น วิตามิน บี รวม แคลเซียม แมกนีเซียม โพแทสเซียม โซเดียม ฟอสฟอรัส สังกะสีและเหล็กค่ะ งาดำค่ะยังช่วยบำรุงสุขภาพทุกๆส่วนในร่างกายได้เลยค่ะ และยังช่วยป้องกันโรคกระดูกพรุนในผู้หญิงวัยทองได้อีกด้วยนะคะค่ะ พี่น้องจะมาบอกคุณประโยชน์ของงาดำที่ทุกคนไม่ควรพลาดค่ะ หนึ่งค่ะ ช่วยลดการอักเสบนะคะ ในงาดำค่ะจะมีสารสำคัญที่ชื่อว่าเซซามีนนะคะ ที่สามารถต้านการอักเสบได้ค่ะ โดยจะไปลดการสลายเนื้อเยื่อของกระดูกอ่อนนะคะ ซึ่งเป็นสาเหตุที่ก่อให้
การอักเสบนะคะ ในงาดำค่ะจะมีสารสำคัญที่ชื่อว่าเซซามีนนะคะ ที่สามารถต้านการอักเสบได้ค่ะ โดยจะไปลดการสลายเนื้อเยื่อของกระดูกอ่อนนะคะ ซึ่งเป็นสาเหตุที่ก่อให้เกิดการอักเสบในเนื้อเยื่อกระดูกอ่อนค่ะ สองค่ะ บรรเทาอาการข้อเข่าอักเสบค่ะ เซซามีนนะคะ มีฤทธิ์ต้านการอักเสบและเป็นสารต้านอนุมูลอิสระค่ะ ที่ช่วยเสริมสร้างกระดูกอ่อนให้แข็งแรงขึ้นนะคะ สามค่ะ ช่วยลดระดับความดันในเลือดค่ะ ในงาดำนะคะจะมีแมกนีเซียมที่สูงค่ะ ซึ่งจะช่วยลดระดับความดันในเลือด ที่เป็นสาเหตุของการเกิดโรคหัวใจและโรคหลอดเลือดสมองค่ะ สี่นะคะ ช่วยเสริมสร้างกระดูกให้แข็งแรงค่ะ ในงาดำค่ะ อุดมไปด้วยธาตุอาหารหลากหลายชนิดนะคะ เช่นแคลเซียม แมกนีเซียม แมงกานีส และสังกะสีค่ะ ที่ช่วยสร้างเสริมกระดูกให้แข็งแรงค่ะ ห้าค่ะ ช่วยควบคุมระดับน้ำตาลในเลือดนะคะ ที่ช่วยสร้างเสริมกระดูกให้แข็งแรงค่ะ ห้าค่ะ ช่วยควบคุมระดับน้ำตาลในเลือดนะคะ งาดำค่ะเป็นธัญพืชที่มีคาร์โบไฮเดรตต่ำค่ะ โปรตีนสูงนะคะ และมีไขมันที่ดีต่อร่างกายนะคะ ช่วยควบคุมระดับน้ำตาลในเลือดได้ค่ะ หกค่ะ ช่วยบำรุงผิวพรรณให้เปล่งปลั่งสดใสนะคะ ชุ่มชื้นค่ะ ช่วยชะลอการเกิดริ้วรอยแห่งวัยค่ะ เจ็ดค่ะ ช่วยป้องกันการเกิดโรคเหน็บชาและตะคริวนะคะ แปดค่ะ ช่วยบำรุงกระดูกและป้องกันการเกิดโรคกระดูกพรุนค่ะ เก้านะคะ ช่วยบำรุงเล็บและผมค่ะ และใน